สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ครับ วันนี้เราพบกัน ในวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ครับ วันที่ 19 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เป็นวันประชุมร่วมของรัฐสภา เริ่มแต่เวลา 9:30 น.ครับ เรื่องพิจารณาความเห็นชอบ บุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นั่นคือเป็นการประชุมเพื่อเลือก นายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ เรามาติดตามคลิปข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ เลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 19 ที่จะถึงนี้นะครับเลขาธิการ พรรคก้าวไกลยืนยันว่า พรรคก้าวไกลนั้นจะส่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าชิงนายกรัฐมนตรีในวันที่ 19 นี้ด้วยนะครับ ต่อด้วยท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับท่านได้กล่าวว่า พรรคก้าวไกลควรเสียสละ ควรที่จะไปเป็นฝ่ายค้านมากกว่าเพราะอย่างไรเสียคะแนนก็ไม่ถึง 376 เสียง ส่วนท่านเศรษฐาทวีสินครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในนามของพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ารู้สึกไม่สบายใจ ผลคะแนนเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมนั้นยังน้อยไป ต่อด้วยพรรคพลังประชารัฐครับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ต่อโดยคลิปข่าวคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับเมื่อวันที่ 15 เมื่อวานนี้ครับก็ได้ประกาศว่าถ้าในการเลือก นายกรัฐมนตรีวันที่ 19 ที่จะถึงนี้ไม่สามารถผ่าน 376 เสียงได้ ก็จะ ให้พรรค ร่วม 8 พรรคก็คือให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนจัดตั้งรัฐบาล ปิดท้ายวันนี้ครับด้วยผลโพลต่างๆว่าอยากจะได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ติดตามพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ยืนยันนะครับที่ว่าจะเสนอชื่อทางคุณพิธา ครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอีกครั้งในการประชุมสภาวันที่ 19
โอกาสของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็ไม่มากเพราะ ส่วนใหญ่จะปิดกั้นตัวเองซะนะครับเรียนตรงว่าไปปิดกั้นตัวเองอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไปยกมาตรฐานสูงเลยผมเชื่อว่า ในที่สุดนะเพื่อให้ มีนายกรัฐมนตรีคนที่30ให้ได้ ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ ออกมาเป็นฝ่ายค้าน นะครับเพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่ พี่น้องประชาชนต้องการ ที่การจับขั้วของเพื่อไทยมันก็จะ อิสระเพิ่มมากขึ้นอาจจะไปดึงพรรค ภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคอื่นๆมาในต่างนี้นะโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้มีเสียงเกิน376เสียง มันก็เป็นไปได้
มันก็ สุดทางแล้วล่ะผมว่าตอนนี้มันก็ต้อง เรื่องนี้คงผมคิดว่าคงเกิดขึ้นลำบากนะครับ
มีกระแสข่าวมาว่าจะมีการเสนอชื่อของบิ๊กป้อมขึ้นมาประกบค่ะ
ไม่ทราบครับว่าจะมีการเสนอชื่อตรงนี้หรือเปล่า
ว่าตอนนี้ลุงป้อมแกมีความพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ผมพร้อมมานานแล้วครับ พร้อมมานาน
ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับ2คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล8พรรคภายใต้ MOU ที่ทำร่วมกันไว้ และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนพร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
เท่าที่ฟังกัน
แล้วถ้าเกิดว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกอ่ะ
ค่ะ
ทางโพลเขาว่ายังไงบ้าง ทางโพลเขาสนับสนุนนะฮะ
ว่า ค่ะ
เดี๋ยวดูกราฟิกต่อไปเลย
อืม
คุณผู้ชมสนับสนุนใครขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
คนแรกเลยที่เขาอยากจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่าท้ายที่สุดเนี่ยตัวของคุณพิธาไม่ได้รับเสียงคะแนนสนับสนุนจากสภามากพอนะคะ
อยากได้ใคร
อยากได้คนนี้ค่ะคุณผู้ชมคนที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อคุณอุ้งอิงค่ะ